เอาล่ะท่านผู้ชมตอนนี้ผมอยู่กับเจ้ากระต่ายน้อยมันมีชื่อว่าเจ้าคอกกี้เอาล่ะคอกกี้ทักทาย เอฟ ซี หน่อยว่าไงคอกกี้เฮ้บักขำคอกกี้ คอกกี้นี่งอนพ่อเหรอคอกกี้นายโอเคหรือเปล่าเนี่ยโอ้โล่งอกนึกว่าตายรู้ไหมว่าวันนี้นายต้องช่วยฉันแกล้งเอเลียสแผนของเราก็คือจะให้เจ้าคอกกี้ฝากไว้ให้เอเลียสเลี้ยงซึ่งแค่นั้นธรรมดาไปเราจะสร้างสถานการณ์ว่าเจ้ากระต่ายคอกกี้วิ่งเล่นจนวิ่งเข้าเตาอบแล้วมันก็ตายเดสมอลเล่เอเลียสต้องไม่ชอบแน่นอนเลยเอเลียส ฉันจะบอกว่ากระต่ายตัวนี้เป็นของนายแล้วขอโทษน้องชายคอกกี้พูดสิ ขอโทษน้องชายแผนของเราจะสำเร็จนั้นเราจำเป็นต้องซ่อนคอกกี้ตัวจริงไว้แล้วสิ่งที่อยู่ในเตาอบคือตัวปลอมด้วยวิกนี้ แต่เราต้องเสริมอะไรมานิดหน่อยละเพราะมันดูเหมือนมีแค่ขนอย่างเดียวทีหลังแล้วกันเอาละเมื่อเจ้าคอกกี้ตัวปลอมเข้าไปอยู่ในเตาอบแล้วมันจะเกิดควันเป็นขโมงเลยทีเดียวเอาละเราจะมาทำให้คอกกี้ตัวปลอมสมจริงมากขึ้นแน่นอนเราต้องการตุ๊กตาอะไรสักอย่างมาติดไว้ด้านล่างวิกงั้นถึงเวลาช้อปปิ้ง นี่กูต้องมาเลือกตุ๊กตาเหรอเนี่ย ร้านขายตุ๊กตาน่าจะอยู่ทางนั้นนะงั้นตามมาเลยตากล้อง
เอาเฮ้ยไปเลย
ไหนลองคุยกับตัวจริงหน่อยสิ เอ้ยตุ๊กตาเหี้ยอะไรเนี่ยตุ๊กตาน่ารักเสียงโคตรเหี้ยเด็กเหี้ยที่ไหนมันจะเอาไปเล่นวะในที่สุดเราก็ได้มันมาแล้ว มันอาจจะไม่เหมือนเท่าไหร่แต่พอมันไหม้แล้วจะแยกไม่ออกเลยทีเดียวเหตุผลคือเอเลียสไม่เคยเห็นกระต่ายที่ไหม้ไปแล้วเอาล่ะเพื่อที่เอเลียสจะไม่รู้ตัว เราจะโยนจากข้างนอกเข้ามาแล้วก็เปิดฝาเตาอบทิ้งไว้ปรับองศาให้เรียบร้อยเอาเหี้ยเอเลียสมาทำไมตอนนี้วะ
อ๋อหิวข้าวไหม
เอาเฮ้ยว่าไงเอเลียส
โอ้เอเลียสมาก็ดีแล้วกูมีอะไรจะบอกมึงด้วยวันนี้กูจะออกไปข้างนอกแต่ติดปัญหาอยู่อย่างหนึ่งกูเอาเจ้ากระต่ายตัวน้อยคอกกี้กูไปด้วยไม่ได้
แล้วมันเกี่ยวอะไรกับกูไม่ทราบเบน
กูอยากจะฝากให้มึงดูแลมันหน่อย
โอ้โหหยุดเลยเบนหยุดเลยกูไม่ชอบกระต่ายวันนี้กูพักผ่อนไม่อยากจะทำอะไร
เอเลียสช่วยหน่อยนะ
ไม่ แล้วก็ไม่
งั้นกูจะปล่อยมันไว้ตรงนี้แหละฝากดูแลด้วยเอเลียส
อะไรของมึงเนี่ยเบน
เข้าใจไหมว่ากูเอามันไปด้วยไม่ได้เอเลียส
มึงนี่มันหาเรื่องยุ่งให้กูจริงๆเลยเบนเอามันออกไปซะ
เอเลียสมันแค่กระต่ายตัวน้อยๆนะ
แล้วถ้ามันวิ่งเล่นไปทั่วล่ะเบน
มันจะไปยากอะไรมึงแค่ดูมันก็พอ
หยุดพูดกูยอมมึงละถ้ามึงดื้อแล้วก็กูจะจับมึงผัดเผ็ด
ปล่อยมันลงสิเอเลียส
อย่าสนก็แล้วกันมึงมึงก็รีบไปรีบมาด้วยอย่าให้กูรู้นะว่ามึงทำอะไร
เอเลียสจุดประสงค์กูไม่ได้มีอย่างอื่นเลยก็แค่มึง ต้องเอาอาหารให้มันตะกล้องอาหารถุงสีอะไร
เฮ้ยน่าจะสีแดงเฮ้ยสีแดงนะเอเลียสเฮ้ยถุงสีเหลืองจะเป็นอาหารหมานะเอเลียส
กูจะบอกมึงว่ากูไม่รับประกันความปลอดภัย
เอาละตอนนี้เราต้องไปเอาตัวจริงกลับมาแล้วเอ้ยตรงนั้นเลยเบนตรงนั้นเลย อย่ารอช้าเราไปจากตรงนี้กันดีกว่าตัวปลอมล่ะ
เฮ้ยอยู่ข้างนอกไงมันอยู่นอกหน้าต่าง
ไอ้เหี้ยลืมได้ไงวะ
เฮ้ยไอ้เบนไปแล้วเว้ยจะได้อยู่อย่างสบายสักที เจ้ากระต่ายเหรอ ทิ้งมันไว้นั่นละไม่สนใจ ดีมันสนุกสุดเหวี่ยงไข่ไปเลย
เอาละถึงเวลาสังหารเจ้าคอกกี้ปลอม นี่คือผลของการขัดจรวดเป็นประจำของผม เย้สำเร็จตากล้องตากล้องปิดหน้าต่าง
เฮ้ยเบนกูว่ามันไม่ไหม้เลยนะ
เฮียแล้วไง กูว่าเป็นเพราะว่าที่เราไม่ปิดฝาเตาอบแน่นอนเพราะฉะนั้นมันต้องมีสักคนที่ไปปิดซึ่งผู้กล้าของเรานั่นก็คือผู้ที่ยัดตูดกระเทยเขย่งขาตากล้องคราวของเรานั่นเองเขาเป็นคนที่ตัวเล็กถูกสเปกกระเทยมากที่สุด
เฮ้ยเกี่ยวเหี้ยอะไรวะ
เอาละอย่ารอช้าเข้าไปเลย โดดไปเลยรีบๆด้วย แต่ว่านายนี่มันขาสั้นจริงๆเลยนะคราว ปิดมันเลย เพิ่มอุณหภูมิด้วย ตั้งกี่องศา
เฮ้ยหนึ่งพันองศา
หนึ่งพันองศาแจ่มไปเลยรับรองว่าควันต้องขโมงแน่นอน
ขากู
น่าสงสารจังเลยว่ะคราว
เฮ้ยพระเจ้าปกคุ้มครองผมด้วยเอเมน
โอ้พระเจ้าช่วยก็ทอดตอนนี้เอเลียสน่าจะรู้ตัวแล้ว
เฮ้ยควันเยอะกว่าที่คาดไว้นะเบนสุดยอด
ไฟจะไหม้บ้านอยู่แล้วเอเลียสมันยังไม่รู้อีก
ลาลาลาเฮ้ยอะไรวะเฮ้ยควันอะไรเนี่ยไอสัตว์ควันอะไรวะ เฮ้ยไอ้เหี้ยเอ้ย <coughs> โอ้ยตายแล้วอะไรเนี่ย เฮ้ยไอ้เหี้ย อะไรไหมวะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ใครทำอะไรเนี่ย ไอ้สัตว์เอ้ยโอ้ยสวยแล้ว เจ้ากระต่ายอยู่ไหนน่ะ ว้ายไม่จริงใช่ไหมไม่จริง ขอกี้ลูกพ่อ เล่นซะเปื่อยเลย สวยแล้วกระต่ายไอ้เบน โอ้ยกูจะทำยังไงเลยทีนี้
เฮ้ยตามเอเลียสไปเถอะเบน เฮ้ยเกิดกูหลุดรอกูด้วยเบน
ด่วนเลยด่วนเลยด่วนเลยเฮ้ยไอ้เหี้ยเอ้ยเล่นอะไรไม่เล่นไม่เล่นกับเตาอบ
จับตาดูไว้ให้ดีท่านผู้ชม
พระเจ้าผมไม่ได้ทำความผิดเอ้ย เหี้ยเอ้ยจะมีใครเห็นหรือเปล่าเนี่ยโอ้ยกูรู้แล้วต้องทำอะไรมองซ้ายมองขวา ทำลายศพแม่งเอ้ย
เอเลียสไม่รู้ว่าคอกกี้ตัวปลอมแน่เลยโอ้พระเจ้าช่วยกล้วยทอด เอเลียสเป็นคนแบบนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
เฮ้ยโหดมากเลย
เอเลียสพยายามทำให้ออกกี้ตัวปลอมจมแต่ไม่มีทางจม
แม่งเอ้ยกระต่ายอะไรวะไม่จมวะ
นั่นเอเลียสกำลังจะทำอะไรนะ
อย่างนี้ต้องโยนแม่งเลย เอาเหี้ยไม่หลุดอีก ไปซะ ไอ้เหี้ยลาก่อนบอกคำน้อย ฉันเชื่อว่านายต้องตื่น นายจะอยู่กับฉันตลอดไปเพื่อน ถึงแม้จะเป็นของไอ้เบนก็ตามเถอะฉันก็แอบหลงรักนายด้วยออกกี้
โอ้เอเลียสนายมันช่างนายมันโรคจิตจริงๆ
เฮ้ยกูทำอะไรลงไปวะขอโทษนะเพื่อนฉันจะพานายกลับบ้านเอง ไม่เป็นไรใช่ไหมก่อนอื่นฉันว่านายจมน้ำแน่นอน
เอเลียสจะทำอะไรก็ไม่รู้ครับ
มองซ้ายมองขวาไม่มีใคร
บ้าไปแล้วเอเลียส
ตื่น ตื่นดิเพื่อน ตื่น ฉันเชื่อว่านายจะต้องไม่เป็นไร ฉันจะช่วยนายเองจุ๊จุ๊
ตอนนี้เราไม่รู้ว่าเอเลียสจะทำอะไรต่อ
บอกคำน้อยนายต้องฟื้นดิวะ
เราตามไปดูกันเลย
ฉันจะพานายกลับบ้านเองไอ้เบนกลับมาจะทำยังไงเนี่ย
ตามไปดูกันเลยครับ
มาแล้วฉันพานายมาถึงแดนสุขาวดีแล้ว หวังว่านายจะฟื้นนะเดี๋ยวฉันจะกลับมาก็แล้วกัน กูไม่รู้เรื่องเด้อไปก่อน
เอเลียสชิ่งหนีไปแล้ว เอาล่ะเราจะเอาตัวจริงไปปล่อยในบ้านมาดูกันว่าเอเลียสจะเป็นยังไงเมื่อเห็นเจ้ากระต่ายน้อยออกกี้ผมว่าเอเลียสต้องอึ้งไปเลยถ้าเขาได้เห็นกระต่ายที่ตายไปแล้วมาวิ่งเล่น ไปเลยเจ้าออกกี้
ฮัลโหลเพื่อนวันนี้ว่างหรือเปล่าวะกูอยากจะไปนอนบ้านมึงอะเออเอาเถอะนะไอ้เหี้ยไม่ต้องถามหรอก จะให้กูนอนที่ไหนก็ได้ขอแค่วันนี้กูไม่ได้เจอกับพี่ชายกูก็พอฮะอะไรนะนอนหน้าบ้านกับหมาไอ้บ้าเอ้ยงั้นก็ขอผ้าห่มด้วยแล้วกันฮะอะไรนะที่บ้านมีกระต่ายฮะงั้นกูไม่ไปกูไม่ไปแล้วโคตรหลอนสัตว์แค่นี้แหละ เอาเวรแล้วไอ้สัตว์มาได้ยังไงวะผีหลอกกูอย่าอย่ากูยอมแล้ว